ตอนนี้ผมได้มาร่วมงานกับทางโมโนเป็นครั้งแรกเลยครับ หลังจากที่ห่างหายจากหน้าจอไปน่าจะเกือบเกือบสองปีเลยก็ได้มาร่วมงานกับทางโมโนเป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นการ comeback ครั้งแรกของผมด้วย
กับ อะไรยังไงครับของ
มีสองเรื่องครับ ตอนนี้ที่ถ่ายทำแล้วก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วก็คือเรื่องเด็ดดวงโจร ที่เพิ่งปล่อย teaser ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะเปิดกล้องก็คือเรื่องงูคนทรงเจ้าครับ
เห็นว่าบูหนักเลย
บู๊แบบ สุดๆเลย
หนักคือตอนนี้ผมป่วยเลยอะเพราะ สัปดาห์ที่ผ่านมาคือบูหนักมากเจอทั้งฝุ่นก็ พี เอ็ม สองจุดห้า location แต่ละที่นี่คือแบบโอ้โหหนักๆทั้งนั้นเลย
ก็คือทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆก็คือแบบ
ใช่ ทุ่มเทมากครับก็
ค่ะ
จริงๆตอนตอนแรกๆนะตอนแรกที่อ่านบทคิดว่าเฮ้ย comedy คงแบบไม่ได้บู๊อะไรหนักหรอกมั้งแต่พอมาถ่ายทำจริงๆโอ้โหคือผู้กำกับเขาก็เป็นคนละเอียดด้วยครับก็มีทั้งขึ้นสลิงมั่งเจอระเบิดทีแบบไม่ใช่สองลูกสามลูกมาแบบ เกือบสิบลูกอย่างเงี้ย ใช่ครับก็ใช้ร่างกายค่อนข้างหนักพอสมควรเรื่องนี้
แต่ก็ไม่ทิ้งลายความเป็นนักบู๊ของเราอยู่แล้ว
เราจะคือเรื่องนี้มันจะยากยากอย่างหนึ่งตรงที่ว่าผมต้องเล่นแบบเหมือนคนที่บูไม่เป็น ต้องต้องมีความเป็น loser ไม่ได้ไม่ได้เป็นฮีโร่แบบพระเอกทั่วไปเรื่องนี้จะแบบเป็น loser มากเวลา เจอเจอปืนอย่างเงี้ยวิ่งไปหลบหลังนางเอกเงี้ยคือมันจะค่อนข้างได้แบบตลกตลกหน่อยตัวเนี้ยใช่ก็ต้องเป็นคนเล่นแบบเหมือนบูไม่ค่อยเก่ง
มีเจ็บตัวไหมคะในกอง
โอ้เยอะครับ คือไปกองทุก ทุกสัปดาห์น่ะได้ได้แผลกลับมาทุกครั้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบฟกช้ำอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่า ใช่ก็ก็โดนกันทั่วหน้าครับขึ้นสลิงเนี่ยก็โดนสลิงฟาดเขียวหมดเลย
เรียกว่าบู๊หนัก
เออน่าจะยังไม่ที่สุดเพราะว่าถ้าถ้าบู๊หนักที่สุดน่าจะเป็นเรื่องที่ไปเล่นแทนพี่อ๋อม เพราะว่าเรื่องนั้นมัน มันถ่ายไปออนไปอย่างเงี้ยครับทุกอย่างมันก็เลยเร่งรัดไปหมด
แต่จริงๆเรื่องบู๊แนวนี้เราก็ถนัดอยู่แล้วเนาะ
มันเรียกว่าเป็นคนมีวิชามากกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่ ละครที่ผ่านมาที่ผมได้ได้เล่นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแอคชั่นด้วยครับเราก็มีทักษะตรงนี้มาพื้นฐานมาบ้าง
อันนี้เป็นการเซ็นสัญญาเลยหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นนักแสดงอิสระ
กับทางโมโนยังไม่ได้เซ็นยังไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของทางโมโนครับก็ตอนนี้ผมก็ยังเป็นนักแสดงอิสระอยู่ก็ยังสามารถร่วมงานได้กับทุกช่องเหมือนเดิม
ตอนนี้นอกจากที่นี่แล้วมีที่ไหนอีกไหมคะ
เอ่อถ้าหลักๆตอนนี้ที่ถ่ายทำเลยนะครับก็จะมีกับทางโมโนนี่แหละ แต่ว่าอย่างช่องอื่นก็เหมือนมีทาบทามมาบ้างแต่ว่าเอ่อด้วยคิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถ้าทางไหนไวสุดผมก็ก็เริ่มก็เริ่มงานกับทางนั้นเลย
ก่อนหน้านี้เห็นมีโพสต์เนาะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคะในตอนนั้น
โพสต์เรื่อง
เออเหมือนออกแนวดราม่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใน story เหรอครับ ล่าสุดใช่ไหม
อ่าใช่
ถูกต้องค่ะ
ไม่มีอะไรเลย คือมันเป็นเรื่องเรื่องงานวันนี้แหละ เอาจริงๆเรื่องงานวันนี้คือผมอ่ะเมื่อเมื่อคืนอ่ะจริงๆผมต้อง admit เพราะว่าไข้ผมขึ้นสามสิบแปดองศา แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจผมไม่ได้เป็นโควิด <laughs> ผมไม่ได้เป็นโควิดนะครับ คือตรวจมาสามรอบแล้ว คือเป็นไข้หวัดปกติ แล้วเรารู้สึกแบบ ทำไมอ่ะทำไมคือมันทำไมมันจะต้องเจออะไรแบบนี้ตลอดต้องพอจะมีงานใหญ่ปุ๊บก็จะมีอะไรมาขัด เดี๋ยวก็ป่วยมั่ง อย่างก่อนหน้านี้ก็ ไปทำงานก็ไม่ได้รถยางแตก แล้วก็วันรุ่งขึ้นพอจะขี่มอไซค์ไปที่ทำงานไปกองถ่าย มอไซค์ก็แบตหมด ก็คือชีวิตก็จะเจอแบบ มันจะมีอะไรมาขัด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 ตลอด มันก็เลยรู้สึกแบบ ทำไมวะ
อันนี้คือเราได้ไป
<laughs> ก็เลยเสียใจ
มีไปดูพระไปทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยปกติคนสายมูอยู่แล้วไง
ครับ ก็อืมไม่ ก็ก็ก็ยอมรับว่ามีไปดูบ้าง ยอมรับว่ามีไปดูบ้าง เขาก็ พูด คล้ายๆกันหมดเลยนะ ก็บอกประมาณว่าเออ ปีนี้มันเป็นปีที่เราจะต้องชดใช้กรรม คือก็ ก็เดี๋ยวปีหน้ามันมันจะมีอะไรที่มันดีขึ้นเหมือนชีวิตจะเปลี่ยน คือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรอกนะครับ แต่ว่าเขาเขาพูดมาอย่างนี้ผมก็ เออมันก็คงจะจริง เพราะว่าปีนี้มันก็จะเจออะไรที่มันแบบแย่ๆ
ตั้งแต่ต้นปีนะ
ใช่ใช่แล้วก็ เหมือนจนถึงจะเนี่ยจะสิ้นปีแล้วมันก็ยังมีอะไรมา มาทำให้ผมแบบรู้สึกไม่ไม่สบายใจ ตลอด
แล้วเขาให้แก้กรรมหรือแก้อะไรไหม
ก็ ไม่นะครับก็แค่สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยคือที่บ้านผมก็ผมก็อยู่บ้านผมก็สวดมนต์ก็ทำบุญอะไรปกติไป ไม่ได้ ถึงขั้นต้องอู้ไป อาบน้ำมนต์ไปต้องไปทำบุญเก้าวัดอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้น
แต่ว่าจริงๆคือถึงแม้จะมีเรื่องไม่ดีแต่ว่างานเราก็ไปได้สวยในในปีนี้
ใช่ใช่ส่วนใหญ่เรื่องเรื่องงานจะไปได้ค่อนข้างสวยแต่เรื่อง สุขภาพแล้วก็ชีวิตเนี่ยมันจะ มันมันมันจะมีอะไรแบบคอยสะดุดสะดุดตลอด ผมก็อืมก็แปลกใจเหมือนกันที่มันทุกอย่างมันมาพร้อมกันหมดเลย
เหมือนแบบว่าต้องแลกต้องแลกอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่า
เอ่อถ้าพูดกันเรื่องตามตามความเชื่อนะเขาบอกว่า ถ้าถ้าจะให้มันปังมันต้องมีอะไรมาแลกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ก็ต้องรอดูว่าจะปังหรือเปล่า
แต่คือปีหน้าคือเตรียมตัวรับรับสิ่งดีๆ
<laughs> ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็อยากอยากอยากได้สิ่งดีๆเหมือนกัน ใช่